เฮ้ย เย็นสดชื่นเช้าเช้า ฝนตก อ่ะถือร่มไปไหม ฝนมันไม่ตกแล้วลูก ฝนมันหยุดหยุดตกแล้ว อืม แม่ปูไปส่งโรงเรียนก่อนค่ะปรับ อ่ะตั้งใจเดินลูก
ให้มา
ฮะ
ลิงอ่ะ
เร่งหน้าเหรอ
อ่ะ
อ่ะงั้นก็เปิดออกสิ ฝนตกก็สิเนี่ยเอา ดึงขึ้นสุดๆ <laughs> กลางลมบ่สุด <laughs> ฝนมัน เออกับพ่อเป็นสเปรย์อะค่ะ พ่อเป็นละอองสเปรย์ ไปแล้วลูกรีบเดิน เอาอะไรล่มสิผ้าอันล่มสิผ้าอันพัดห่มผ้าค้นปิวให้เบิ่งนะ หยุดกลางนี่ไหมลูก ชน <laughs> ชน ฮะ ไหนดูซิเอาเอาออกก่อน
Four, five, six,
ฮะ
six,
พอละพี่ล่ม
nine.
ท่ายางนี่บ่เคยเปลี่ยนเลยบ่าวแนว ท่ายางนี่กวนตะนายเลย เปียกเปียกไม่เอาไม่เอาเปียกเอ้า อืมเอาไป ไหนทำยังไง ไหนซิดึงยังไง อ่ะดึงดี
ค่ะ
รอก่อน รอแม่ก่อน เอ้า ตำนาตำหลังไปละ เออปิดประตูแล้วเออ ปิดประตูแล้วลูก ปุ๊บป้าเปลี่ยนห้องแล้วใช่ไหมเอาเข้าไปลูกไป เอ๊ะ